ลืมอะไรไปหรือเปล่าใช่แล้วเสื้อกันยืดตัวหนาวของเมเกียม ได้ฟรีนะ คุณก็แค่ไปที่ช่องเมเกียมจากนั้นคุณก็ไปซื้อเสื้อเขาได้นะครับก็ ไม่มีลิงก์ใต้ล่างให้นะก็ไปดูช่องเมเกียมได้นะก็ราคาก็น่าจะไม่มีนะเพราะว่าผมเป็นคนคิดราคานะสัก40 บาทนะ ก็ใช่ ไปดูคลิปต่อนะ อ้อพระเจ้าเพื่อนตอนนี้ฉันนายอยากเป็นสไปเดอร์แมนเหรอใช่เราอยากเป็นสไปเดอร์แมนอ้าวแล้วเสื้อกันหนาวมาอีกแล้วอ๋อขอใช้แพ็กเกจเหมือนเดิม ก่อนที่ไปดูคลิปอีกทีนึงนะไปซื้ออยู่นี้ ไม่งั้น มันจะหมดก่อนนะแพ็กเกจเนาะไปซื้อที่ช่องเมเกมได้ ใช่แต่ตอนเนี้ย ตื้อดื้อตื้อดื้อเป็น ฮะนายหายตัวได้จะบ้าหรือไงเรา หายตัวไปก็บ้าแล้ว อะไรเนี่ย โอ้โหเฮ้ยนี่มันโง่จริงๆเลยนะวันแกอยากเป็นสไปเดอร์แมนเหรอใช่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 เนี่ย แกอยากเป็นสไปเดอร์แมนจริงเลยเนี่ยอ๋อแล้วเกมนี้มีอัปเดตเฉยเลยใช่ฉันอยากเป็นสไปเดอร์แมนแล้วนี่ โอเคนั้นฉันจะลองเป็นมั่งกันแล้วกันนะ แล้วก่อนหน้าเดี๋ยวฉันจะเป็นคนวางเหล็กตรงนี้ให้ก็แล้วกันนะ โอ้โหดังก๊อกเลยเนาะ ไปเลยไหม ถามว่าอะไรเพื่อน ถามว่าเป็นอะไรไหมโอ้โห เกินบ้าอะไรมากเลยเพื่อน ดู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  เพื่อนแกทำอะไรกับฉัน จะทำอะไรกับฉัน โอเคนะฉัน โอเคฉันทำให้แกแล้วเนี่ยอะไรอ่ะ เนี่ยอะไรก็จะนะแต่ว่ามันก็คือ อะไรอ่ะใหญ่สไปเดอร์แมนไงล่ะ เนี่ย ว้าโอ้โหใหญ่สไปเดอร์แมนบ้านก็ใหญ่มากโอ้โหโอ้โหโอ้โห ดูนะดูนะมันจะสามารถเกาะได้นะอ้ว ตกอ้อ โอเคนะเพื่อนแกก็แค่ อย่าเป็นคนโง่มากนะ สัตว์แต่ไม่รู้ไว้ ใครครับเรื่องสุดกาวของพวกเรามันก็ กี่เพื่อนใครเอาสูงมากกว่านี้ดิ เฮ้เอาสูงกว่านี้อีกเลย ลุงลี ลีลีลี ลีลีลี ลีลีอ้า อ้าเฮ้อเฮ้ออ้าโอ้โหสไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมนของแท้ โอ้ย นายทำอะไรเนี่ย ใช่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  ใช่ แต่ตอนนี้แกก็แค่ อย่าทำให้ฉันผิดหวังก็แค่นั้นแหละ หนีได้อ้าเก็บ โอ้ เพื่อนมันก็จะหายตัวไปได้นะ เฮ้ยต้องมาแขน ไม่ที่แกจะเป็นสไปเดอร์แมนเนี่ยแกต้องโดนแมงมุมกัดเท่านั้นแหละ อ้าอ้า อ้า อ้า นี่คือไฟที่แรงที่สุดในโลก ว้าว เป่าที่เราตายอ่ะโอ้โห จะไม่รู้เลยว่าตัวไหนเป็นตัวฉัน ไม่ก็โอเค เรารีบกลับร่างกันเถอะคือไฟอันเนี้ย มันทำอะไรก็ได้ ฉันอยากเป็นไอรอนแมนจะดีกว่านะสไปเดอร์แมนมันทำอะไรไม่ได้หรอกนอกจากต้องโดนแมงมุมกัดเท่านั้น ยังไงเราก็ตายอยู่ดีมันเป็นแค่นั้นแต่ถ้าเกิดเราจะเป็นไอรอนแมนมันก็เป็นได้ในชีวิตจริงนะ เป็นได้แน่นอน เป็นได้แน่นอนและมันจะเป็นไปได้แน่นอน ถ้าเกิดฉันจะเป็นไอรอนแมนล่ะเพื่อนโอเคเดี๋ยวฉันจะช่วยอ้าว อะไรนะเนี่ยโอเคแล้วฉันจะช่วยแกเองไงแกไม่ต้องห่วงว่าฉันจะทำอะไรแก ฉันจะทำให้มัน เล็กมันกระจิ๋วแบบนี้ แล้วมันก็สามารถยิงลำแสงได้ที่นี่ มันจะโคตรเจ๋งเลยเลยนะ เดี๋ยวแป๊บนะโอเคเราก็หมุนแบบนี้เด้อ จะให้แกดูเด้อ เพื่อนนายโคตรฉลาดเลยเนาะเราจะฉลาด จะฉลาดมากเลยใช่ไหมล่ะ ใช่ แต่ฉันคิดว่านายโง่ กับการเรียนฉันไม่ให้แกทำไม่ คือจริงๆนะเพื่อนนะขอบคุณ ที่สุดของที่สุดของที่สุดเลยนะที่แกจะทำให้ฉันเป็นไอรอนแมน ใช่ไอ้ลำแสงเนี่ย มันเป็นลำแสงที่สามารถกำจัดได้ทุกอย่าง ตายตายตาย โอ้โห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  โอเคนั่นรอบนี้อ้าว ไฟ
เปลี่ยนรูปถ่ายของคุณ
โอเค เฮ้ยอะไรอ่ะนายลองดูสิ โอ้โหโอ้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  ก่อนแรกคือ นายต้องฉีดวัคซีนอันนี้ก่อนถึงนายจะเป็นอมตะและนายก็จะไม่ตายนะเพื่อนนะ แกจะได้ไม่ต้องตายไง โอ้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 ยจะ ปิดได้ไหมปิดได้ไหมโอเคอันนี้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ ลองดิเอาใหม่ดิ ลอง ว้ายอู้อู้อู้ อู้อู้อู้ โอเคจะลองว่า โอ้ยโอ้ยไอ้ลำแสงนี่มันคืออะไรเนี่ยโอ้โอ้ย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  ไอรอนแมนมาแล้ว โอ้ย โอ้ยโอ้ยจะไม่เอาแล้วจะไม่เล่นแล้ว เออจะไม่เล่นแล้วเพื่อนฉันบอกแล้วการจะเป็นไอรอนแมนมันใครห้ามกลัวความสูงไงไอรอนแมนมันไม่กลัวความสูงมันเลยบินได้ แล้วตัวฉันก็แตกแล้วด้วย เพื่อนเราขอโทษ ลำแสงอ้า อ้าอ้าโอ้ยโอ้ยลำแสงบ้าอะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ยไม่ไอ้โอ้ยโอ้ย โอ้ยหยุดหยุดปิดปิดสิปิด นายเพื่อน เพื่อนตอบหน่อยฮัลโหลเพื่อน ตอบหน่อยฮะ เป็นอะไรมากไหมเนี่ย นายลืมไปแล้วเหรอเพื่อน โดนไฟ คือถุงมือนี่แหละ เพื่อนแล้วฉันขอโทษฉันขอโทษขอโทษบ้านแกสิตายแล้วเนี่ยมาช่วยหน่อย โอ้ฉันต้องเกิดใหม่เลยนะเฟสกลับมาแล้ว แกลองเผาไอ้หุ่นยนต์ได้ลองเผาหุ่นตัวนี้สิ
คุณดูเหมือนสัตว์ชนิด
เฮ้ยนายชวนฉันมาทำไมเนี่ย คือฉันอยากให้แกเป็นตัวทดลองไม่เอาฉันจะไปซื้อกับข้าวไปแล้วไปซื้อกับข้าวก่อน เอาอะไรเอามาอยู่ไปซื้อกับข้าวอย่างเงี้ยเอาหุ่นมาเลยนี่ไอหุ่นตัวนี้แหละ ฮะแต่แกอย่าทำใกล้ฉันนะ งั้นแกตาย อุ้ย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 โอ้ โอ้ โอ้ดูโอ้โอ้ ว้ายว้ายว้ายถอยจับจ้าจ้าจับจ้าจับจ้า ไอ้ ไปซื้อกับข้าว โอ้โอ้ เพื่อนฉันคิดว่ามันนานเกินไปแล้วนะที่แกบินเนี่ยเพื่อน5 ปีแล้วนะ เดี๋ยวเนี่ยเพื่อนแกอยู่ไหนเอ้ยแกคุย แกเขา มันไม่ได้ผลรอบนี้โอ้จะไม่เป็นแล้วไอรอนแมนยี่ตอนเนี้ยเกมเนี้ยมันอัปเดตนะมียางอันนี้ด้วยนี่ล้อยางอันเนี้ยทำเป็นเครื่องบินได้ปะเออทำเครื่องบินเนี่ยนี่แหละนะ นี่ก็คือสิ่งที่ฉันทำนี่แหละรถยาง แพ็กเกจดีไหม ล้อยางเนี่ยล้อยาง อู้หูอู้ หยุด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 ก่อนก่อนรถอัตโนมัติ เฮ้ยมันเป็นล้ออัตโนมัติอะเนี่ย เฮ้ยเกินครับ ล้ออัตโนมัติโอ้ยตายเถอะ ออกไป อ้าวออกไป โอ้ยจะบอกให้แกออกไปไงเอาออกดิ จะออกไปจะออก นี่จะฟาดแตกเลย และอัปเดตมีอะไรต่อบ้างอ่ะ นั้นเรามาเล่นอะไรสนุกสนุกอันนี้อะไรก็ไม่รู้เนี่ย ไอ้แกนพลังงานอะไรเนี่ย โอ้ อาจจะเป็นแกนพลังงานก็ได้นะเดี๋ยวเราลองมาทำแกนพลังงานกันไหม เราจะมาสะสมแกนพลังงานกันเนาะ ก็คือแกนพลังงานที่ฉันจะมาสร้างกันนะ คือจะสร้างสิ่งประดิษฐ์อย่างโทนี่สตาร์กกันนะ นี่แกติดหนังมากไหม ขอโทษพอดีช่วงนี้มันอินนะอินบ้าอะไรเราจะไม่อินด้วยนะเฮ้ย นี่
คุณดูเหมือนสัตว์ชนิดใด
โคตรจะปวดหัวเลย โฆษณาก็มาอยู่ได้มาทุกตอน โอเคไป เรามาทำสิ่งประดิษฐ์กันนะ ใครไหม โอเคเอาแกเป็นอะไรมากไหมเป็นสิ ตัวฟาดมาแกะ โอเคนี่คือแกนพลังงานที่แสนจะอุบาทนะ เราก็จะใช้ไอ้เครื่องนี้ เราจะมาทำแกนพลังงานของ ตูม เหตุการณ์เกิดขึ้นอีกแล้วอ้าว โอ้ fucking เดลี่ โอ้แล้วจะมาฝังทำไม โอ้ ดี ดี เราจะมาทำให้เกมพลังงานมันสวยงาม ราบรื่นกันเลยนะ นี่ไงแกนพลังงานสมบูรณ์แล้ว เพื่อน นี่นายเห็นไหมเพื่อนเอาแต่เหล้าอยู่ได้ตายใช่ สำหรับคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อที่จะไป เสื้อตัวเปียบที่ดีที่สุดในโลกอ้าวเสื้อตัวเปียบสามารถกันไฟได้ด้วยนะ ถ้าคุณไปโดนไฟมาก ทำไมมันกันไฟได้ดูสิ แล้วคลิปนี้ขอตัวลานะ